สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกล้อง Sony ระบบแผ่น DVD ขนาด 8 cm นะครับ แผ่นเล็กๆแผ่นเล็กๆนะ อันนี้ที่ผมจะรีวิวก็น่าจะเป็นรุ่น DCR DVD 405 นะครับ เป็นแผ่น DVD เดี๋ยวมาทำความเข้าใจกับแผ่น DVD ก่อนนะครับ แผ่น DVD ตัวนี้มันจะมี 2 แบบ DVD ลบ R กับ DVD RW นะครับ ถ้า RW นี่ก็ เขียนได้ลบได้ ถ้าเป็น R อย่างเดียว DVD R อย่างเดียวก็คือเขียนอย่างเดียวนะครับ ลบไม่ได้นะ โอเคเรามาดูก่อนนะครับ แผ่นนี้ก็น่า ใส่ 1.4 GB ก็ประมาณ 30 นาทีถ้าถ่ายจากกล้อง
สลับกัน
Sony DVD อ่ะเดี๋ยวมาดูเปิดฝา อ้าวมีแผ่นอยู่ข้างในละโอเคเอาแผ่นนี้ทดสอบเลย แผ่นนี้เป็นถ่ายได้2หน้า นะครับ ก็มีแล้ว A ใส่เข้าไปปุ๊บ ทั่วไปไม่มีอะไรกดลงไป
ระวังมาปังถ่ายดาราศาสตร์ส่งเลยปะ
เปิดเครื่อง
อ๋อ
อันนี้เป็นแผ่นเปล่านะครับ อันนี้ผม format แผ่นมาเรียบร้อยแล้ว <coughs> เดี๋ยวจะทดสอบการถ่ายไปเลยดีกว่านะครับ
ไม่เขาจดมาแล้วไง
จะได้ดูกันเป็นช็อตๆไปเลย
อืมจดมาแล้วเหลือถ่ายส่ง
นะฮะใส่ไปปุ๊บเขาก็จะขึ้นอะไรมาก็ไม่เป็นไร รอเดี๋ยว
ยังหรอกเดี๋ยวค่อยส่ง
น่าจะดับไปเอง
ถ่ายไว้ก่อนดีกว่า
ดับไปละ โอเคก็ดูเวลานะฮะ ตัวนี้ก็คือเวลาที่เขาบอก ทดสอบการถ่าย ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผม คือหลักการของแผ่นนี่ ถ้าเป็นแผ่น DVD ลบ R นะ ให้ถ่ายไปให้หมดแผ่นไปเลยนะครับผม อย่าเพิ่งไปปิดแผ่นนะ ถ้าปิดแผ่นมันจะถ่ายทับไม่ได้ นะครับ เดี๋ยววิธีการ ปิดแผ่นเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึง ไอ้พวกนี้มันสามารถที่จะปิดแผ่นแล้วก็ไปเล่นกับเครื่องเล่น DVD เปิดกับคอมได้เลย ถ้าเราปิดแผ่นแล้วนะ แต่ถ้าเราไม่ปิดแผ่นนะฮะ มันก็ไม่สามารถที่จะไปเปิดกับ เครื่องอื่นๆได้นะครับ โอเค ทดสอบ ถ้าเราปิดแผ่นเมื่อไหร่ปุ๊บ ถ่ายทับหรือถ่ายเพิ่มเติมไม่ได้แล้วนะ ในหนึ่งแผ่นเนี่ย พยายามถ่ายให้มันจบ นะครับ จบไปเลย แต่เนี้ยผมถ่ายไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะปิดแผ่นละ ถ้าปิดปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ย ผมเอามาล้างใหม่ไม่ได้เลยนะ ถ้าพวก DVD RW เนี่ย ฟอร์แมตก็ไม่ได้ละ ถ้าปิดแผ่น โอเค ปิด นะครับ อันนี้เรามาเปิดดู เห็นงานที่เราถ่ายอยู่ เนี่ยครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะปิดแผ่นไปเลยให้ดูนะครับ เวลาปิดแผ่นว่าปิดยังไงนะ เปิดดูภาพซะ วิดีโอที่เราถ่ายแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้แล้ว อะไรก็ถ่ายไป อ่ะ กดตรงนี้นะครับผม คือการจบแผ่นนั่นแหละครับ การปิดแผ่นนะถ้าพูดตามภาษาก็คือการปิดแผ่นนะ กดหนึ่งครั้งตัวนี้ฮะ เนี่ยครับ กดโอเค ใช่ ใช่ไหม คุณจะปิดแผ่นใช่ไหม ใช่
อ๋อ
ก็รอฮะ รอวางไว้ก็ได้ฮะ ให้มันนิ่งๆ เดี๋ยวจะสั่น ตอนเราทำการปิดแผ่นนะครับ ผมพยายามอย่าให้กล้องมันสั่นนะครับ ตั้งไว้เลยนะ แล้วก็แบตก็ให้ ชาร์จให้เยอะๆหน่อยนะครับ อย่าให้มันดับกลางคันนะ ถ้ามันดับกลางอากาศเลยปุ๊บแผ่นเสียเลยนะ อันนี้คือสำคัญนะฮะ พยายามเน้นเลยนะ โอกาสมันจะเสียมีสูงนะ ถ้าเกิดว่ามันดับไปเลยนะ เครื่อง ถ้ามันทำงานยังไม่เสร็จ
ตอบงานที่สองทำยังไงอ่ะ
นี่คือขั้นตอนสำคัญครับ ก็รอจนเขาเสร็จครับผม เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวก็จะได้เป็นไฟล์ที่เปิดกับเครื่องเล่นได้ละ
ไม่ก็อันนี้มันไอ้นี่ไงมันจะติดหัวอันนี้ไง